นี่มันเดินมามันหลับอีดอกมัน
มันจะตายแล้วมันนอนโชว์มันนอนโชว์มั่นใจหรอนอนโชว์อ่ะ
ง่วงเหรอพี่
เอาเลยเอาเลย
แจ๊ดแจ๊ดเอาเลย
เอามึงสู้อีกนี่ก่อนโอ้ยอีหมีมันหากูแล้ว
เอาแจ๊ดอ้าวรถจีบีมาแล้วมาแล้วไหนไหนไหน
เออเออ
อ้าว
มันมานอนเลย
ไอ้แจ๊ดมันนอนโชว์มันนอนโชว์
ง่วงเหรอครับพ่อสอโอ้ยหนืดหนืดโอ้ยหนืดหนืดมันหนืดอ่ะ
เอาจริง
เอาปิงเหรอนี่ก็ปิงเหรอไอ้ดอกมึงปิงก็ทางกูโยนไปทางนั้นเออ
โซล่าบี
เอ อ
มร้านเลยจ้ะ
เออ
เออจี
เออ
จีจีจีเนดีเด
ปุริจี้อีดอก คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบเพื่อความสนุกน้องๆคนไหนที่ดูอยู่เนี่ยอย่าเอาไปพูดกับผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆนะคะและอย่าลืมแจ๊ดมีไลฟ์สดใน เฟซบุ๊ค เกือบทุกวันเลยนะอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันด้วยล่ะอ๋อและก่อนจะดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แจ๊ดด้วยนะดูคลิปกันให้มีความสุขนะคะ สนุกหลายตัวเนาะ skill มันมันมันเบาดีแต่ละตัวมันใช้ง่ายด้วยมากูเล่นตัวกระเทยกูเป็นกระเทยค่ะรู้จักไหมคะกระเทยลงสนามด้วยความสง่า
มันมีมันมี skill
มา
กูยาดองเอง
เดี๋ยวมึงจะดองไปเลย
นึกว่าเสียงวอลไฟไหม้อืมจีใจใช่ไหม
ยังไงวะ ตอนไหนวะ
ก่อนค่ะอีดอก
ไปไปไป
ลูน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 วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เออมาเจอแน่แต่ดูท่าโพสด้วยชนะขาด
ก็
ก็ไป
ก่อนดีเมล็ดพืชก่อนเมล็ดพืชเมล็ดพืช
ไปไหนดีไปบนก็ได้พุ่งไป
เมล็ดพืชเออตบ
ไปเร็วรวมพลังพลังธาตุพืชพลังจิตเออมา
ไปแจไม่ใช่ธาตุพืชไม่ใช่หรอ
เอาเหรอเออธาตุพลังจิตเนียนเนียนได้เนียนได้หัวเขียวหัวเขียวได้เออเป็นโอลิเวอร์หัวเขียวอยู่
เขียวเขียว เออ ไปไม้อ้า
เออเออเออเอามาเอาบอลมาค่ะ
ยเออ
อ้าวคุณนอนทำไมล่ะ
ยิงใบปู
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละดีมาก
เอาเลย
teleport ออนไลน์เอาไว้หนี
อุ้ยอ้วงอ้วมิจิอ้วนจิมิอ้วนจิมิอะไรพืช
เว้ย เออ ลาดไปเลยนี่เนี่ยลาดได้ค่ะว้ายว้ามึงสู้ได้นะมึงสู้ได้นะสู้ได้นะนี่มันเดินมามันหลับอีดอกมัน
ยิง มันจะตายแล้วมันนอนโชว์มันนอนโชว์มั่นใจหรอนอนโชว์อ่ะ
ง่วงเหรอพี่
เอาเลยเอาเลย
แจ๊ดแจ๊ดเอาเลย
เอามึงสู้อีกนี่ก่อนโอ้
ยัดมาไหนไหน
โอ้โอ้
เดี๋ยวอีเดี๋ยวอี
ยิงอ่ะ
โอ้
ปา
โอ้
ปาเออ
เออยัดยัดโชว์ยัดโชว์ เฮ้ยยา ปุงยาบาเล่
ยัดมีหนึ่งลูกก็ยัด เออ
เฮ้ย
ป้าป้าป้าเพิ่มเมล็ดพืช
ไปต่อไปต่อ
เปลี่ยนร่างแล้วเปลี่ยนร่างแล้วยัดเลยยัดเลยยัดโชว์จ้ะ
ทวีก้อนเหรอยิงตั้งเลยเอาแล้วแล้วแล้วเลย
พี่แจ๊คไอ้ ยิงยิงไอ้ไปโดดทับไปโดดทับ
เอาเลยโป้เลย มันตัวไม่ได้มันตัวเบามันตัวเบามันเป็นลูกโป่ง
เออยิงยิงเอาสิดูดเลือดดูดเลือดเอาสิ
มันจะนอนมันจะนอนโป่งเออไม่ให้นอน
พี่ข้างหลัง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 พี่ข้าง
เออเก็บ
ค่ะ
หลังพี่ข้างหลัง
เก็บเก็บเก็บ
เลิกนอนก่อน
ยัดยัดยัด
ยัดยัดโชว์ยัดโชว์ยัดโชว์ไว้เลยอีลิงไม่ดีหรอกมึงเห็นหรอห้ามเห็นค่ะนี่ไง
หนึ่งแมตช์ นี่ อ๋อ นี่แน่นี่แน
ห้าม่เห็นค่ะ
มั่นใจเหรอมั่นใจเหรอยัดค่ะ
อย่านะคะคุณลูกค้าอีลิงนี่มึงเห็นเหรอมึงเห็นเหรออีลิง
รัวมากรัวมาก แล้วโป๊เหรอเราโป๊เหรออะไรมาโป๊
เออ
เออยัดอีกยัดอีกยัดได้อีก
อีปูอีปูเห็นอีปูเห็นด้วยโอ้อีหมีมันหากูแล้ว
เอาแจ๊ดอ้าวรถจีบีมาแล้วมาแล้วไหนไหนไหน ยิง
อ้า อ้า
อ้าว
อ้าอ้า
อ้าว
มันมานอนเลย
ไอ้แจ๊ดมันนอนโชว์มันนอนโชว์
ง่วงเหรอครับพ่อสอ
ผิด
มีคนเนียนมีคนเนียน
ตบมันตบมันตบมัน
ยิง
เออ
ดูเลือดตายค่ะพูดว่าตายค่ะ
เออ พี่ที่น้องปงเออเลิศ
เออ
กบตัวจริงให้รู้ซะบ้างว่าเป็นใคร
เออเอา
กล้าไหมกล้ามา
ยัดยัดยัด
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แจ๊ดอีกสิบก้อนอีกสิบก้อน
โอเคโอเคมายัดแล้วมายัดแล้ว
เออ
ไปอุ้ยเก้าก้อนเองอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เตอร์ไม่ใช่เตอร์ไม่ใช่เตอร์
พุงยาบาเล่เอ้า มึงมึงมันมาเต็มเลยปุงมาเต็มเลย
ดูด ปุกมาแล้วปุกมาแล้ว
ทีมาเลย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 เลยเลย
โซล่าบีมดีกว่าโซล่าบีมโอ้ยโอ้ยปิงปิงโอ้ยปิง
โอ้ยหนืดหนืดโอ้ยหนืดหนืดมันหนืดอ่ะ
โอ้ยปิง
เอาปิงเหรอนี่คือปิงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันอันอันนี้บ้านมันบ้านมันต้องอยู่บ้านมันใส่แล้วยัดแล้วค่ะนี่แน่
เอาบ้านมันบ้านมันเอาบ้าน อีลิงเห็นอีลิงเห็นไข่ลิง
เรียบร้อยโซล่าบีม
เออโซดาไปเลยเออตายสิเดี๋ยวคุณเมดนะ
เออไม่ใช่หรอ ไม่ใช่หรอ ดูเลือด
เออตายซะ
เฮ้ย
กล้ามอีกกล้ามอีกกล้ามอีกกล้ามข้างล่างอีกกล้ามข้างล่างปง
อุ้ยมันเนียนมันเนียนอ่ะมันเนียนอ่ะ
เตียนเก่ง
อีดอก
คนเนียนเป็นคนเนียนโป๊ะแล้วเราโป๊ะนี
นี่อ่ะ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 
่ โซล่าบีม
แอคแท็กกูโยนไปไหนได้อีดอกโยนผิดที่
เอ อเอาสิเลิศ
กูโยนผิดที่อีดอก
เตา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 
เออเออ
โซล่าบีม
เออบีไว้เลย
มาแล้วค่ะเปลี่ยนร่างแล้วจ้ะ
ว้ายใครได้อีดอก
ว้าย
ตีอาบุริตี้อาบุริตี้
ดูเลือด
อ๋อตายซะ
เออตี
โซล่าเอาโซล่า
ตี
โซลาใจ
บีม
ไปไปอีนี่เนี่ย
ยัดยัดยัด
อาบุริตี
เออเออเอ
ว้ายดูเลือดโซล่าบีม
อเออี
ต
ยัดก่อนค่ะ
ไม่บอลไม่มีคนเลย
ยัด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 
ยัดแล้วค่ะ
เออ
ไหวเตอร์ไหวเตอร์ไหวอยู่
ข้างบนข้างบนทุกคนข้างบน
ไหวอยู่เหรอ
เอาเลยเอาอีดอกมึงวิ่งเข้าทางกูโยนไปทางนั้นเออ
เออ อาบุริตี
โซล่าบีม
เอ อ
ร้านเลยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอี
ต
อ
เออจ
เออีมาดู
จีจีจีเดเด
บุรีจี้อีดอก
ไปไปไป
กูเนืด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 
โอ้แต่ง่ายก็ง่าย
ว้ายดูเลือดโซ
อาบุริ
ง่ายเนาะ
ล่าบีม
ตี
เออจีเก่งมากจีเก่งมากจี
ไป
บุรีจี้เก่ง
เออ
ยัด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 
เดี๋ยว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 
ยัดโชว์ไปเลยสิครับพอสา
มาแล้วจ้ะหนึ่งแมต โซล่าบีมดูดเลือด
มามา
เออยัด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 ทอดไว้เลย
มายัดเอามายัดเอามายัด
เลิศเลิศเออเฮ้ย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 เจอแน่
คาบิคอนมา
มันจะมายัดยัดบ้านเราอาบุริ
ดูดเลือดโอ้ย
มันจะนอนมันจะนอนมึงมันจะนอนมันจะนอนเออไม่ให้นอนค่ะเลิกง่วงก่อน
โซล่าบีม มั่นใจเหรอ
เออ เออเอออันติไว้เลยเออไปไหน
มั่นใจเหรอเอาจีบเลยค่ะไม่ได้พูด
ไหนวะไหนวะ
ละอีดอกหายไปไหนละ
เฮ้ย
แล้วแล้ว
ไปไปบ้านเราไปบ้านเรา
เฮ้ยพี่คนเนียนโซล่าบีม
<laughs> อีดอกไปแล้วไปแล้ว
สอบมา
คาบิคอนมาคาบิคอนมา
ดูเลือด โซล่าใจ
เออ อ๋อ
จ
ไอ้
เอาเลยีเอาเลย
เออเอ๊ะมันถามกูแล้วอีดอกเออ
เฮ้ยมั่นใจเหรอมั่นใจเหรออีกทีเอาเลย
ไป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 
เลิศ
โอ้ยมึงอย่าหนีกูสิกูจะโยนดัก
โดนลัดหมดเลย
ไหวอยู่เตอร์ไหวอยู่ไหว
โอ้ยมึงจะมานอนตรงนี้ไม่ได้นะ
อ่า เออเลิศ
ไปไหนนะคาบิคอน
ตรงนั้นพี่แจ๊คพี่แจ๊คไล่มาไล่มาพี่แจ๊คไล่มา
เออตายซะหัวแตกไปเลย
เออ ยัดยัดเก็บลูกยัดยัดเก็บลูก โอ๊ยโอ๊ยมาเอาโซล่าบี
ว้ายใครนะใครใคร ใครเออ
มเออยัดพี่แจ๊คยัดยัดยัด
จะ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 เชิดรู้จักว่าเชิดไหม
หนึ่งแมทโอ๊ยโอ๊ย
ยัดสู้ค่ะ
ดูดเลือดโซล่าบีม
อาบูริตี
เอ้า
้
เออตายซะตายซะตายทั้งหมดค่ะ
ตี
จี
จี้เลยจี้เลยจี้เก่งมากอีดอก
ดูดเลือด
จี้อยู่จี้อยู่จี้อยู่เจ๊
โซ ล่าบี
เออ
ม
ยัดยัดยัด
อ้าว
เป็นที่อะไรกันอีดอก
อาบูริจี้อ๋อไม่จี้ไม่โดน
ดูดเลือดไอ้
โอ้ ย อีอีอีตายซะ
โซ ล่าบี ม
อาบูริจี้
อ้า
โอ้ยไปแล้วไปแล้วดูเลือดไปแล้วไปแล้ว
มืด
จี้
โอ้โอ้โอ้
มืดมืดมืด
โซล่าบีม
จะตาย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 
จะตายเหมือนกัน
อีดอกแต่ละคนอีดอก
ไปก่อนไปก่อนกลับไปตั้งไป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 
เออ มาแล้วค่ะเมล็ดพืชไปแล้วเมล็ดทานตะวันมาแล้ว
ไปไปอีดอกไปแล้ว
โลตอมโลตอม ดูด
ไปไหนกันไปด้วยหนูไปด้วยค่ะแม่
เออได้ทางโลตอม
แม่ฟาร์มเอาเอาไปยัดก่อน
โซลาบี
โอ้ยมันเอาบ้านมันเอาอีกแล้ว
วันจิมิมาเหรอวันจิมิมาเห
ข้างล่างให้
วันมิจิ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 มีเกาะวันมิจิเออ
รอปีเตอร์เอาเลยปีเตอร์
อุ้ย
เลิศมาก
เกาะแตก
โอ้ยโซลาบีมันมาว้าว
ดูโซล่าบี
นี่
ม
ทิปทิปลง
ไหนแกไหนไหน
โอ้มันหนีไปแล้วว่าโอ้โหอันติฟรีเลย
เออโลตอมกำลังไปโลตอมกำลังไป
มาแล้วมาแล้ว
ทิป
ดูดโซล่าบีม
ใครเนี่ยใครอยู่แถวนี้ใครอยู่แถวนี้อ้าวตกใจอีดอกโอ้
นี่
ดูดเลือดไปโลตอมไปแล้วโลตอมไปแล้ว
อ่านะคะ มาแล้วมาแล้ว
ไปก่อนไกลๆนะอยู่ไกลนะ
อยากชุดบาสชุดบาสชุดบาส
โซล่าบีมดูดเลือด
พูดไปเลยค่ะพศ
เมล็ดพืชเมล็ดทานตะวัน
เออ
โอ้โหตัวแตกไปเลยคาร์บิคอน
ดูดเลือดอ้ายโซล่าบีม
ว้าย ไอชีโซโม เออเออ
โอ้ย
อาจารย์
ดูดเลือดเออ
เออตายซะ
โอ๊ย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 เอาบริตี้เอาบริตี้
เออ เออกลุ่มดำมีดอกเออ
โซ ล่าบี ม
โอ๊ย
ดูดเลือด
เออ เออ
ยัดแล้วค่ะชดชด
เออลมดำเออ
เออไปไหนยี
โซ
เอ้า
ดอกทอง
ล่าบี
ไอ้
ม
ไปไหนยีดอกทองอืม
อ้าสตันใจอีดอกเอ้ยสตันแล้วเออ
ยัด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  เออ ชนะแล้ว
อุ้ยสูสีสูสี
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวโอ้โห
เออสูสีมาก
อีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวไปสามสิบเก้า
โซลาบี
นิดเดียว
ยัด
มมันเลิศ
นิดเดียว
กันเก่งมากโอ้โหยัดกันเยอะพวกนั้นเขาหลุดหรือเปล่าหรือเขาเพิ่งเล่นบาร์บีกอนมานอนให้กูดูตลอดกูงงมากเดี๋ยว
นอนมันนอนโชว์มันนอนโชว์
เออมานอนโชว์หลายรอบมาก
เหมือนเขาแบบไม่รู้บอทหรือเปล่า